So damn. Yeah, I feel like a stranger chasing my mind.
พิมพ์ เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ เงินอ่ะ พี่โอนเข้าในบัญชีให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะคะพี่
เจอกัน
ฮัลโหลค่ะ ว่าไงคะเสี่ยลืมของเหรอคะเดี๋ยวหนูเอาลงไปให้
พิมพ์ นี่แม่เองนะลูก
อ้าวแม่ มีอะไรจ๊ะ
ทำงานอยู่เหรอลูก
ค่ะ เพิ่งเลิกนะแม่
ทำไมเลิกงานเช้าขนาดนี้ล่ะ เมื่อคืนเข้ากะดึกเหรอ
อืม ใช่ นับสต็อกที่โรงงานนะแม่กว่าจะเสร็จ
งั้นก็กลับไปพักผ่อนเถอะลูก
แล้วแม่โทรมาแต่เช้า มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ทีวีที่บ้านแม่มันเสียน่ะ ว่าจะโทรถามช่าง เรามีเบอร์ช่างไม่ใช่เหรอ โทรให้แม่หน่อยสิ
ทีวีที่บ้านเราอ่ะมันเก่าแล้วแม่ ซ่อมไปเดี๋ยวมันก็พังอยู่ดี เอางี้เดี๋ยวหนูจะโอนเงินให้แม่นะจ๊ะ แล้วแม่ไปซื้อทีวีเครื่องใหม่นะ
ขอบใจนะลูก งั้นเดี๋ยวแม่ให้หลานไปดูให้ในเมืองนะ
จ้ะแม่ ถ้างั้นเดี๋ยวพิมพ์ขอไปพักผ่อนก่อนนะ แม่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ
จ้ะ
คิว ขอโทษทีนะที่มาสายเลยอะพอดีว่าวันนี้รถติดมากเลยอะ
อืมไม่เป็นไร พิมพ์หิวหรือยังมาลองสั่งกับข้าวกันเถอะ
อืมอืมถ้างั้นวันนี้พิมพ์เลี้ยงเองเป็นการขอโทษที่มาสายละกัน
ได้สิถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจเลย
กินอะไรดีนะ
พิมพ์ ขอถามอะไรหน่อยสิ ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาทำให้พิมพ์ผิดหวังขึ้นมาพิมพ์จะให้โอกาสเราไหม
ยังไงเหรอ
ก็อย่างเช่น ถ้าวันหนึ่งเราเป็นเจ้าพ่อขายยาคุมบ่อนคุมซ่องอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์จะรับได้ไหม พิมพ์พิมพ์ เราแค่ล้อเล่นเอง เราเพิ่งไปดูซีรีส์เกาหลีมาเห็นเจ้าพ่อค้ายาไปแอบหลงรักเจ้าหญิงอ่ะ ก็เลยมาถามเล่นเฉยๆอย่าซีเรียสนะ เราไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นหรอก นะ
นั่นสิ
งั้นเดี๋ยวเรากินกับข้าวนี้เสร็จเราไปดูหนังกันนะ
อืม คิวพิมว่าเราไปกินข้าวร้านอื่นดีกว่านะ
ทำไมเหรอพิมพ์เราเพิ่งมาถึงนะยังไม่ได้สั่งกับข้าวเลย
พิมเพิ่งนึกขึ้นได้อ่ะ เดี๋ยวกลัวจองตั๋วหนังไม่ทันเดี๋ยวเราไปกินข้าวใกล้ๆโรงหนังดีกว่านะ ไปเถอะคิว
หนังวันนี้ดูสนุกดีนะ
อืมสนุกมากเลย
ดีจังวันหยุดรอบนี้ได้อยู่กับพิมพ์ตั้งนานค่อยหายคิดถึงหน่อย เออพิมพ์ไม่เห็นพิมพ์พูดถึงเรื่องงานของพิมพ์เลยว่าเป็นไงบ้าง โอเคไหมพิมพ์
งานพิมพ์มันก็ เรื่อยๆนะ พิมพ์ว่าพิมพ์ก็อยากจะเปลี่ยนงานแล้วเหมือนกัน
ทำไมล่ะพิมพ์ ถ้างานโอเคก็ทำต่อไปสิเดี๋ยวนี้งานหายากนะ
เออเดี๋ยวพิมพ์ขอตัวไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
อืม
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับน้องพิมพ์ คืนนี้รับงานไหมครับ พอดีว่ามีรุ่นน้องเขาอยากจะได้สาวๆสวยๆอ่ะ
เออ รับค่ะ
ดีเลย งั้นพี่จะได้บอกน้องเขาให้ไปหาที่เดิมนะ ส่วนน้องอ่ะอาบน้ำแต่งตัวหอมๆรอด้วยนะ
ค่ะ
เออพิมพ์ มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอะไร พอดีว่าเจ้านายพิมพ์เรียกให้ไปช่วยงานด่วนอะ
ว่า หมดเวลาของเราแล้วสินะ ถ้าเกิดเราได้อยู่ด้วยกันก็คงจะดีเนาะ พิมพ์ คิวสัญญานะ คิวจะตั้งใจทำงาน ให้มันมั่นคงและจะพาพิมพ์มาอยู่ด้วย
อืม งั้น พิมพ์ขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ให้ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรหรอก พิมพ์คิดว่า พิมพ์จะทำงานที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเหมือนกัน เพราะว่า พิมพ์ก็อยากอยู่กับคิวเหมือนกันนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เชิญค่ะ
สวัสดีครับที่รุ่นพี่ผมนัดคุณไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าผมคุ้นหน้าคุณมากเลย เอ๊ะใช่คุณต้องรู้จักกับเพื่อนผมแน่ๆเลยคุณต้องรู้จักคิวคิวเพื่อนผมคุณรู้จักใช่ไหมครับ เพราะว่าคิวอ่ะมันเคยเอารูปคุณให้ผมดูผมจำได้ผมจำได้ แล้ว คิวรู้ไหมว่าคุณ ทำงานแบบนี้
ฉันว่าคุณจำคนผิดแล้วค่ะ
ไม่ผิดหรอกครับผมจำได้เพราะว่าคิวอ่ะมันเคยเอารูปคุณอ่ะให้ผมดูแล้วรูปโทรศัพท์ของคุณอ่ะก็ยังเป็นรูปคิวอยู่ ผมเห็นอยู่คุณน่ะ เป็นแฟนกับคิวแล้วคิวอ่ะมันจริงจังกับคุณมากนะ มันบอกกับผมตลอดเรื่องคุณแล้วผมอ่ะก็เป็นเพื่อนรักมัน เอาเป็นว่าวันนี้ผมไม่รบกวนเวลาของคุณ อันนี้คือค่าเสียเวลาของคุณ ผมเชื่อนะครับว่าคุณน่ะเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ส่วนเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องอาชีพอยู่ที่ใครจะรับได้หรือไม่ได้แต่สำหรับผม ผมจะเก็บมันไว้เป็นความลับ แล้วอีกอย่างผมอยากให้คุณน่ะ ลองหางานอื่นไปด้วยผมไปแล้วครับ
ทำไมวะ คนอย่างเราอะ มันจะมีความรักดีๆกับเขาไม่ได้เลยเหรอ
เพื่อน กูไม่กล้าว่ะ กูคิดว่ากูยังไม่พร้อม ยังดีไม่พอสำหรับเขาว่ะ
มึงอะคิดมากกูว่ามึงอะดีพอแล้วเขาอะก็ดูเป็นคนดีด้วยนะเว้ย
แล้ว มึงรู้จักเขาอ่ะ
ก็มึงอะเอารูปให้กูดูบ่อยๆไง
แต่เขาเป็นคนดีจริงๆนะเว้ย เขาคอยส่งเงินให้แม่ ขาดเหลืออะไรเขาก็ดูแลแม่เป็นอย่างดีเลยนะเว้ย
งั้นมึงก็ไม่ต้องลังเลอะไรแล้วการงานมึงก็มั่นคงทำตามสิ่งที่หัวใจมึงต้องการสิวะไป
ขอบคุณไหมเพื่อน พิมพ์
คิว มีอะไรเหรอเรียกพิมพ์มาด่วนเลย เนี่ยพิมพ์สัมภาษณ์งานเสร็จก็รีบมาเลยนะ
พิมพ์คือ แต่งงานกับผมนะ
ขอบคุณนะคิว
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะเพื่อน ขอบคุณนะพิมพ์
ขอบคุณนะคะ